สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลค่ะวันนี้ค่ะพบกับน้องฟ้าก็เด็กแก๊งนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะไม่เห็นไม่เห็นแววเลยไม่เห็นแววเลย เอ้ย ฮัลโหล
แล้วก็มาดูน้องคอเฟิร์นจ้าจ๋าค่ะ
กูว่าแล้วกินอะไรกูไม่ใช่กินกูหรอก
วันนี้ก็มาทำกับข้าวกันนะคะ ที่ห้องของน้องฟ้าเองสังเกตได้ว่าไม่มีเลยเลยมีแต่โทรทัศน์
แล้วก็มีแต่พวกเขาเอง หลับไปแล้วจ้าคนหนึ่ง
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเพื่อนๆทำกับข้าวยังไงกันบ้าง ตามมาเลย ฟักทองสุกยัง
ยังไม่สุกเลยอะ
ทักทายช่วยเพื่อนชาวโซเชียลค่ะ น้องพีทำอะไรคะเก็บ
ทำผักซุปผักค่ะ
ตอนแรกมันเป็นอะไรคะ
ผัดผักค่ะ ฟ้า
เรามาดูซุปที่น้องบีทำนะคะอันนี้ก็เหลือรอให้ฟักทองสุกเพราะว่ามาแค่นี้ค่ะ
จะเละจะเน่าแล้วอะจะเละแล้วอะ
อีกแป๊บนึงเลย
มึงว่างั้นแหละมึงทำจะเละแล้วอะมึงฟังกูดี ผักจะเละแล้วอะค่ะ จริง
พอเลยนะคะล้างจานไปค่ะ
ๆมึงเอาไปไหนเนี่ยนี่นะคะมึงอะ
ไว้ตรงไว้ที่น่ะไว้เอ้ยแป๊บนึง
กูว่าทางที่ดีนะมึงซื้ออะไรมาติดๆเนี่ยแขวนแขวนเนี่ยแขวนตะหลิวอะไรของมึง
จบแค่นี้นะคะบ๊ายบาย